สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการหัวร้อนไฟเตอร์นะครับได้โอกาสกลับมานั่งถ่ายกันอีกครั้งอาทิตย์ก็ครั้งนี้ขอขอบคุณสถานที่จากร้าน Enigmatic Shop ด้วยนะครับ ทั้ง4พันทีมงวานที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้ในครั้งนี้นะฮะ จริงๆต้องพูดแค่นี้ใช่ไหม ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ
ใช่ต้องขอบคุณเพราะว่า บางร้านเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายแต่นี่เขา นะขออนุญาตก็
แต่เอาจริงๆคือเราต้องเว้นระยะมากกว่านี้นะเนี่ยนี่คือเขาอนุโลมให้คือว่าที่ร้านเขาก็จะมีฉากกั้นอะไรให้แหละเวลาเล่น
เออ แต่นี่เราขอก่อนนะเราต้องขอแล้ว
ใช่นี่คือเราขอเขาแล้ว
เพราะว่าบางที่เขาไม่ได้นะ
นะฮะก็บอกไว้ตรงนี้ โอเค ซับใหม่ไป มือโคตรกาก นี่เปลี่ยนมือยัง
เปลี่ยนแล้ว
ผมเปลี่ยน3เปลี่ยน3ไม่ขึ้นหลงไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ได้แล้ว ใครเริ่ม ผมเริ่ม เล่นอะไรดี
ตีเลย
ปล่อยครับ
ที่แวน
อะไรวะ เฮ้ยมีแววจะแพ้อยู่เนี่ยเริ่มมาก็ลางไม่ดีแล้ว
ล้างไม่ดีอีกแล้ว
ไปก่อน หนี อย่าผมรู้ว่าพี่ใส่เกลลิงคอไว้ รู้นะอาจารย์จ้า อ่ะวิ่งชน
ปล่อยเลย
ออแวนเอ้ย ดีอยู่ดีอยู่
ไม่เข้าเช้าพี่กินแล้ว เข้าเที่ยง ไม่เข้าเที่ยงเข้าเช้าไม่พี่อดไม่ไหว
ตีแวน
ปล่อย เงียบไอสัตว์ยังออกอีกเงี้ยลางสังหรณ์แม่งไม่พลาดเลยว่ะ
ตีแวน
จะตายแล้วแป๊บเดียวเอง วัดหนึ่งมือหนึ่งใบยาโซว่าจริงๆแม่งใช้ท่านี้หาเมกาเทนเนอร์ได้นี่หว่า ลงไอ้นี่บาสหนึ่ง กับมือหนึ่งใบยาโซหาเมกาเทนเนอร์ลงมาเมกาเทนเนอร์ฆ่าเอาฮิวขึ้นมือ ก็มันดูยุ่งไปหน่อย มันดูแบบบ้าๆบอๆไปนิดนึง <laughs> จะเล่นขนาดนั้น ชาร์จ
แห่ว่ะแห่ว่ะ
เฮ้ยมันวิ่งได้ต้องวิ่งก่อนละเดี๋ยวผมจะตายอยู่แล้วเนี่ยพี่ไปเล่นไป หาของหน่อย เอาแค่นี้แล้วกันตี13
การ์ด
กับแบทเทิลกับกอง แวนตีจัว
ปล่อยครับ
16 2ได้ฮิลพาว ก็จะอู้อี้อู้อี้หน่อยนะครับคือใส่ผ้าปิดปากอยู่ใช่อะไร หายใจไม่ค่อยออกเหมือนกันเนี่ย
แตนรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮิว2ใบนะเฮ้ยฮิว2ใบนะเฮ้ย
ไลท์
ขู่ได้ขู่ไปก่อนเดี๋ยวไม่ได้ขู่
ไปครับ
เอาว่ะเนี่ยคนแม่งลงทุน เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรคิดดีๆนะเฮ้ยฮิว2ใบแล้วนะ
แอบเจ็บ
ไม่เจ็บตั้งแต่คิวมาแล้ว
เจ็บตั้งแต่3ใบแล้ว
แต่ต้องดูอ่ะพี่เขาจะไลฟ์เป็นบัตเตอร์เบดได้ไหม
ตีฮิตมีเทค ตีมันต้อง เรสไหม
เบนแล้ว ทิ้งไงแดมไม่มีอะไรเอาจีการ์ดไป ไม่ต้องคิดเยอะเอาใบนี้เมื่อลงมากาดทิ้งมือ1ใบจั่วการ์ด1ใบ
เทคมันง่ายเนาะตัวนี้ ทิ้งหนึ่งตัว
ไปหาของ
ว่าลืมใช้เทคใบนี้ช่างมัน
อ๋อเหรอ
มันต้อง
อ๋อใช้ main phase นี่หว่าลืมไป
ช่างมัน
อ๋อติดเลสจั่ว
ไม่ได้ใช้นานลืม
ตีแวน
เอาปล่อยแวนแล้วกัน โอ้2คีย์ชนะเลยนะ
ฮิวครับ
ไอ้สับไม่น่าพูดเลยอยู่ไปดิ ถูกแล้ว
เฮ้ย
จบเทิร์นครับ
เชียร์แล้ว
พอแก๊งนั้นออกไปมันเงียบหมด
เกมว่ะ
ไม่ธรรมดาเพราะว่ามีไอ้คนเล่นมีหลายคน จริงๆอยากเล่นแมวพีเช่น ไปไหนไปหาข้าวกิน
หนึ่งใบสองใบสไปร์มากยอมเจ็บ เจ็บนี้เพื่อเธอ
เจ็บนี้เพื่อเธอ
ไป
เกลียด
มุกนี้ซื้อมุกนี้ซื้อ
เกลียดตัวเนี้ย
เอาลงไปวิ่งมัน โอ้ชิต อ๋อเดี๋ยวพี่แกจะใช้กิฟฟิตยิงกลางทางได้นี่หว่า ไอ้เหี้ยเสียเปรียบ
รู้แล้วชาวเพลง จริงด้วยนะ
ไม่เปลี่ยนแผน
นี่เปลี่ยนแผนด้วยอ่ะ
เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนตัวนี้ดีกว่า ชัวร์กว่า อ่ะตีแวนเลย
เทคคืออะไร
หาย ชี้เพื่อนหนึ่งใบชาร์จ
ชี้เพื่อน
ชี้เพื่อนตามจำนวนตัวมันที่หงายหน้าให้ติดชาร์จแค่นั้นแหละ
อ่ะปล่อยปล่อยปล่อย
พลังข้างจัว
ที่เดียวเรา
ขี้แวนพลังข้าง
พลังแวน
ข้างบวก5,000ข้างบวก trigger สองลูกเป็นบวก10,000 16 26 31ถอด soul หนึ่ง
อืม
ใช่ป่าวะมันถอด soul ตอนไหนวะ อ๋อจบการต่อสู้ให้ถอด soul อ่ะยังไม่ต้องถอดเผื่อโดนยิง
อ๋อยิงก่อนได้
เฮ้
รู้เลย
เฮ้เห็นถือเอาไว้ก็รู้ชะตากรรมแล้ว ติว
แน่อย่างเงี้ยมุมกล้องดี
อ่ะเข้าโซ ไปด้วย
เฮ้
โอ
ชิบหายแล้ว
้ เก่งอ่ะ
ทำได้แค่นี้นะผ่านเลย
มันต้องเล่นอย่างเงี้ยเรือ
สไปค์ แม่งสองรอบแล้วนะ
โอ้แม่งเจ็บ
สองรอบแล้วสองรอบแล้ว
สอง turn เลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีฮิวอีกใบแล้วเฮ้ย กูได้ครูไปก่อนยังไม่ได้ครู
ไก่บิน
อะไร
ไก่ ไก่ชมบิน เฮ้ยโยนเกมหรอกเนาะไม่ได้หรอกเนาะจาวิน ตัวนี้มันลุกได้ โอเค
ลุกได้ละไงปล่อยหลุดในข้างหนึ่ง
อ่ะตีแวน
เฮ้ยตัวนี้ไม่ปล่อยตัวนี้ไม่ปล่อยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาไป5,000
อ่ะตีแวนบาสหนึ่งจัวหนึ่ง
ตีเท่าไหร่พี่
เท่าไหร่ไม่รู้กูปล่อย
อ่ะตีแวน
26,000
จีกัด
ว้าว
46,000
โอ้
เดี๋ยวเทคฮิวเทคฮิวเทคฮิว
ยูหงาย
ใบสองไงเดิม
ฮิวครับ
โอ้โหแม่งรอกิฟฟอนรอกิฟฟินอีก
ไม่ได้เปล่าอ่ะ สาม
5
แล้ว
สี่ห้า
แดมนะพี่
5 dam
ไม่ได้
พลังข้างได้พี่
มีกิฟฟินโผล่มาอีกใบแล้ว
พลังข้างนี้สแตน
พลังข้างนี้
พลังข้างนี้ สแตน
แต่พลังข้างนี้
พลังข้างนี้
ตายว่ะ
โอเค very good
สงสาร แย่แล้ว
อ่ะ
กระโดดบาสหนึ่ง
บ้านหนึ่งลุกขึ้นมา
ลูกแวน
อ่ะตี
ยอมเลยไม่สู้แล้วกาไม่ไหว กาหมุนก็เล่นไม่ได้อยู่ดี อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง อ่ะเล่นอีกรอบหนึ่ง
ดีอะไรก็ดีแหละเพราะถ้าไม่อ่านไปพี่พูดอะไรไปก็รู้หมด
โอ้ย
ลืมไป
ถึงอัดไว้ผมก็ลบทิ้งอยู่ดีพี่
เปิดเพลงทับเหรอ
ฮะ
เปิดเพลงทับไว้เหรอ
ลบถ้าเป็นเมื่อกี้อะลบไปเลย
เราจั่วห้า
แต่ผมจะไม่บอกคุณผู้ชมนะว่าพวกผมคุยอะไรกันไม่ต้องรู้อะไรดีแล้ว
เออ เปลี่ยนสาม โหหนักกว่าเก่าอีก
เริ่มจัว
ไปมองหา
ไล่แล้วตี
ปล่อยครับ
หนึ่งได้
คิวครับโอ้แม่ง
ทำไมมันเหมือนเกมเมื่อกี้เลยวะ
เดิมชื่อแม่งต้องเป็นเกรด3ชัวร์เลย เออจริงด้วย
ไอ้กองนี้พี่แปะกลับไปเมื่อกี้ชัวร์
แม่งเป็นเกรด3ชัวร์
มือพี่สวยงาม
นี่มันมือก่อน
ชนะหรือเปล่ามันก็อีกเรื่อง
ใบต่อไปก็เป็นเกรด3ไปดูดิ
ได้มาก่อนแล้วค่อยว่ากันปรากฏแม่งได้ออกคี
นี่มันไซคอเลีย
มีลางสังหรณ์
ถามว่าทำไมเขาถึงรู้นะฮะคือเขามีไซคอเลียกัน
อ่ะตี
ปล่อย
ครับ
ไอ้สัตว์
นั่นไงเกรดสาม
เหี้ยจริงด้วย
กูใช้สแตน
พี่สไตล์ได้สบายเลยนะ
ก็ใช่ไงก็เด็กเมื่อกี้ก็มือเมื่อกี้เลย
ปั้นแอบโกงหัว
ไม่โกงไม่โกงอะไรเลย
เฮ้ยบาสหนึ่งวิ่งหนีก่อน
เขาไปรู้ใช้สแตนไง
เสิร์ชฮิวขึ้นมือ
ไม่รู้แหละว่าเคยมีตัว
ไอ้กูใส่เจลลี่บีมาทั้ง4ใบทำไมไม่ขึ้นเลยวะเนี่ย
ไม่งคอนโลชัดๆ ทำไมเราย่อมไม่มีแบบนี้บ้างวะ
ก็ว่าอยู่ว่าทำไมมีแต่คนถามเจลลี่บีน
ฮะ
ลงก็วิ่งเลย
เออ
ใช่ใช่
อย่าไปกลัวมัน
ในกลุ่มซื้อขายมีแต่คนถาม
ปล่อยครับ
มี
เจลลี่บีน
ไม่มันหายากแต่ว่ามันเก่งโคตร
ช่วยไม่ได้ไม่เก็บกันเอง
เนาะพี่เนาะเออ
โนเออ
เราไม่รู้ไงบางคนเขาไม่รู้จริง
โชคดีที่กูไม่ได้ตกของ
เหมือนกัน
ตีแวน
ปล่อย
แต่เก่งมากอ่ะ เห็นคอมโบพี่จอแล้วแบบ
อยากจะหยิบมาเล่น
จัว
เอออยากเล่นอยู่นะแต่ไม่เอาอะ ไม่ไหว
ลงครับบาสหนึ่งโซนหนึ่ง
เสิร์ชสอง
โดนวิ่งอะไรแรงๆ
ความรู้สึกเล่นตรงนี้ผ่านดีกว่าผ่านกล้องเยอะเยอะเลย
<laughs> คิดถึงเนาะ2 เดือนมานี้นั่งเล่นผ่านวิดีโออย่างเดียว
เออไม่หนุกอ่ะ
ประมาณไหนพี่
เล่นผ่านวิดีโอเฟซบุ๊ค
อ๋อ
ไม่หนุก
จริงเหรอพี่
ชาร์จ
ไม่เคย
ทิ้งตาย
เห็นเขาแนะนำผมมาผมก็ไม่อยากเล่น
อ่าพี่
กูเล่นแก้ขัดไปงั้นแหละ
คือ
อืม
เขาบอกอย่างนั้นผมก็ไม่อยากเล่นอันนี้ดู
จะบ่นว่าโดนเด็กมันโกงอะไร
จริงเหรอพี่
ที่นี่ ก็จริงอะผมก็เคยโดนอะ
ธรรมดาเราไม่รู้ไง
ฮิวออก3ใบในสนามใบหนึ่ง
เอาไม่มัน
แล้วเคยใช้จีการ์ดเฉยเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่
กูต้องวางยังไงวะ ไอ้เชี่ยไม่หมุนมือแล้วเอาแค่นี้ดีกว่า วิ่งชนไปเลย ชีต้าติดชาร์จ
อืม
หนึ่งได้ฮิวฮิวฮิว
ฮิวฮิวฮิว
ใบที่สามแล้วนะขู่ก่อน
แย่แล้ว
พลังข้างนี้
พี่ปันบอกแย่แล้ว
พลังข้างนี้จัว
ดวงก็ดีจัง
สาม ตี2-1
21,000
ฮิตเรียกเพื่อน บอกก่อนเลยอ่ะ
คราวนี้จะเป็นเท่าไหร่
ข้างนี้เหรอถ้าฮิตเรียกเพื่อนมาตี2-1ไง
แต่ตัวนี้
นี่เท่าไหร่นี่ตัวนี้เท่าไหร่แล้ว
2-1
นี่ก็2-1
เออฮิตเทค
นี่ก็2-1
เปล่านี่ตอนนี้ 14,000 อยู่
อ๋อ ปล่อยไป
ปล่อยเว้ย
เสิร์ช
เสิร์ชตีฮิตครับเสิร์ชนี่มาบวก 5,000
พี่โฆษณา
ไอ้นี่วิ่งกลับใต้กอง2-1 2-6
ออกไปบิดเสียง
เทคไอ้นี่ถอดโซ่2
จบยัง
ยัง
แย่งแย่งแย่ง
ปึ๊บเรียกคอ
อีกแล้วเหรอ มันหลอกดาวอ่ะ
ปึ๊บเรียกคอจากมือแต่แบบพี่ตะกี้ได้คีย์ใช่ไหม
ได้ขีพลังแล้ว
เออไอ้นี่ตีต่อไม่ได้ นี่กลับกอง ไอ้นี่เหมือนเรียกฟรีไปส่วนไอ้นี่ก็ปล่อยวิ่งกลับกองไป
กินแล้วทิ้งให้นั่นด้วยนะอย่าทิ้งว่างนะทิ้งดีๆด้วย
ไอ้นี่ตีถอดโซ่หนึ่ง จบ pattern โดดไปบายโซแล้วโดดกลับมาในภาคเล็ก จบ turn มุดเข้าโซ ตัวหนึ่ง
มือสวยนะพี่จอร์จ
ไป
เฮ้ยคิดดีๆคิดดีๆฮิวสามนะ ไม่รู้ได้ผลไหม
กดดันมาก
ไม่รู้ได้ผลไหมขู่ไว้ก่อนนะ ฮิวสามนะ
ก็กลัว
อย่างเงี้ยพี่ป้าต้องบุกแล้วต้องตีให้ตายให้ได้
มีหนึ่งแดม
ตีแวนบ้านหนึ่งฮิตมีเทค
ฮิวเอาฮิวไป
แล้วว่าจี้แปลกๆนะสไปดัดลงมา
เดี๋ยว
ตัวนี้ เมื่อลงการ์ดเก็บการ์ด 3ใบจาก drop หรือ soul ที่เกรดต่างกันเอาไปไว้ใต้กองถ้าเกรดบวก10,000
ที่แปลกๆสไปดัน บ้าบอ
พี่เขาใช้เทคอย่างนั้นเหรอ
เก็บฮิว เกรด0เกรด1เกรด2
อ๋อเก็บอย่างนี้ได้
เชียร์บวก1
ตีแวนฮิตมีเทค
อย่าเข้ามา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 
บินแล้วมั้งเนี่ย
1 2 3 4 5อย่าเข้ามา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 
พี่ปานบอกตายแล้ว ได้แล้ว
อ่ะเทคบายโซนหงายเดียม
โอ้ไงดามิ
เช็ค
สแตน
ฮิวครับ
ไอ้เว้ย
พลังข้างนี้
ไอ้เชี่ยเจอกิฟฟินว่ะกิฟฟินไปที่หนึ่ง
สแตนครับพลังข้างนี้
พลังครับโทษ ตีต่อ
ตีครับบาสหนึ่ง
บาสหนึ่ง
จั่วหนึ่ง
หนึ่งแดม
พี่ปั้นไม่ยิงเรียนเหรอ
จบเทิร์น เออยิงด้วย
เทคใครวะ
เทคนี้ เก็บใต้กองหงายหนึ่ง โว้ยเกือบลืมเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวให้ผมดูก่อน
ดีแล้วดีแล้ว
เฮ้ยชิบหายสับไป
อ่ะจริงๆมันไว้ใต้กอง
เออในกองเฉย
แต่ตอนนี้พี่ชายเขาคง
จะชนะไหมล่ะเขามีกิฟฟี่น่าจะโดนสักสองใบอ่ะ
น่าจะครับพี่ชายน่าจะ
ช่างแม่ง
ช่างแม่ง
จะบอกว่า
วิ่งได้วิ่งไปก่อน
ตอนที่เล่นกับพี่ท็อป
ไปเลย
มีฮิวสาม
จริงจัง
ตอน
อ่ะลงบัตรหนึ่ง บัตรหนึ่งมือหนึ่งใบยัดโซหาเพื่อนลงมา
แกแค่ นี่พอแล้ว อะไรที่มันตัดเกมตัวนี้ได้วะ
กิฟฟี่นี่
เออเนาะใช่พี่ลืม
ใช่ก็กิฟฟิน
มีสักสองใบก็หยุดหมดแล้วเนี่ย
ถ้ามีฟอกเลนเดอร์ก็ล้างหลัง
ถ้ามีนะ
อ๋อถ้ามีอ๋อ
ถ้าเขาไม่ตัว
เฮ้ยหาตัวเล่นหาตัวเล่นหาตัวเล่น
แสดงว่าถ้าเกิด
อะไรจะขนาดนั้น
เอามาก็น่าได้ ก็จบเลย
เอาแวนตีไอ้นี่บวกหมื่นไอ้นี่สองใบวิ่งเข้าโซ
เขามีกี่ใบละบอร์ดตอนนี้
นี่เล่นเอาฮาสุดๆเลยโอ้โหของดีด้วยว่ะ26,000เอง
ปล่อยเลยปล่อยเลย
36,000ดิ 36,000
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ที่หยิบขึ้นมานี่ไม่มีทิกเลยนะคุยคุย คีแวน หลังข้างนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขอทิกด้วย
ขอดูครับ
เอ้ย
อยู่ได้
พลังแวน
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
16
บัคเคิลเนอร์
วิ่งชนไปดิ
เท่าไหร่อ่ะ
26,000อ่ะพี่
11,000 14,000 24,000 29,000
29,000ขอ15,000กิฟฟินดอร์ก็ได้นะพี่
ฮะยิปปินดอก
เอาก็กิฟฟิน กิฟฟินก็จบเลย
ด้านนี้เท่าไหร่
13 23 33
ด้านไหนเรียกพวกอีกอ่ะ ตัวไหนเรียกพวกอีก
เรียก ได้ทุกตัวยกเว้นไอ้นี่ตีฮิตได้เรียกฟรีอีกตัวนึง
ตัวนี้ตีฮิตเทคพี่
ตีฮิตฟรีตีฮิตเรียกฟรีไอเนี่ยเรียกอาเสียมือ
ปินไป
กลัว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 
ไม่อยากแพ้
แสดงว่าต้องมีกิฟฟินอีกตัวหนึ่ง
ไม่พี่ชายเขาใช้ตัวเริ่มได้อีกใช่ไหม
ใช่
พี่ชายต้องรีไทายอีกใบหนึ่ง
เข้าโซไป
นะฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่แล้ว
มันจะเบากว่าเดิมมาก
เกมจะพัง ไม่ถ้าเกิดเขาปากิฟฟินมาอีกตัวนี้หยุดหมดเลยนะ
ยังไงฮะยังไงฮะ
อ๋อเหรออ๋อใช่
ช่างแม่งอย่าไปกลัว
วันนี้
พี่ชายมีหรือไม่
เท่าไหร่อ่ะ
21,000
น่าจะไม่มี
กลัวมี เฮ้ยไม่มีเว้ย ถ้ามีต้องคว้างแล้วระดับนี้
หายดา
งานได้ไหม
เทคครับ ยาโซ
ทำไมมา
อย่าใบเด็ดหนี
ทำไม
เอาไป
เทคก็
อ๋อเรียกฟรีคือแบบว่า
มันเหมือนเดจาวู
ทำไมเหรอ
บัตหนึ่ง
เล่นกับเพื่อนแล้วมันเล่นอย่างเงี้ย
มือหนึ่งใบยาโซ เรียกไปตัว
เปิดได้อีกเหรอ
มันก็เรียกอีกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
แต่บ้านผมหมดแล้วผมใช้อีกรอบไม่ได้
ผมสอบมือ
ไอตัวถ้าสายมีเทคมีเกรดสองที่ต้องระวัง แต่ตัวเกรดสามอ่ะ ไม่มีอะไร
ตี
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
14,000 24,000 24,000
24,000 ขอหมื่นเองพี่ขอหมื่นเอง
พลังแวน
ยืน21
ชิชิชิ ถึงกับชะงักเลยเนี่ยทำเป็นเล่นไป ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ยแย่แล้วเนี่ยแย่จริง นี่มันแย่มากๆไอ้กบกูหมดแล้วเปล่าวะ ยังไม่หมด
ลูกปีน
ดีโอ ดีหรือเปล่าวะ เล่นแบบเบเบแล้วกันนี่จะได้พลาดน้อยหน่อย อาตี
เท่าไหร่อ่ะ
28
คิดเทคพี่ของ สกิล อ๋อมีลูกตีนอ๋อ
อีกรอบเหรอ
มันแรงกว่าเดิมแล้วพี่
เท่าไหร่แล้ว
มันจะบวกไปเท่าไหร่ครับลูกตีนจำไม่ได้
ไม่ได้บวกเพิ่งลงมาตะกี้เอง อ่ะ28ที
อืม
ขอหมื่นอีกที
อีกเหรอ
นี่ครับเวฟสุดท้ายแล้วพี่เวฟสุดท้ายแล้วแรงสุดแล้ว
จะลงเจลลี่บีนก็เฮี้ยไป
เจลลี่บีน เกรดสอง
หมดแล้วนี่หว่า
หมดแล้ว
แพ้ละ ตี
เอ้า
กับกองมา
สไตล์
เทคยาโซจั่ว
อ๋อ
ไลท์
หมดบอร์ด
โหดร้าย
พี่ไม่บาสสองเลยเหรอ
มาสองเฮี้ยอะไรวะ
แค่อ่าน กลับมา
ถ้านักมาได้จบเลย
วืดขึ้นมาหน้าเสียนะเว้ย ZR
นักมา
ตีแวน
จบเลย
ฟ้าหนึ่ง
นักมาได้จบเลย
โจนหนึ่ง
ตีแวน
ปล่อย
โอ้ย มีอยู่ใบเดียวทำแล้วเข้ามา
อุ้ยเอาแล้ว
เอาแวน
เอาแล้ว
บัคคาร่านี่เขาจะรอดอย่างนั้นเหรอ
ตีแวน
โอ้ยถ้าพี่จอน
อ่ะ บา
เฮ้ย
รอดก็
สยังบาสยัง
เอาแล้ว เอาแล้ว
ดูดิว่าจะโจทย์เทพไหม
โอ้มันน่ากลัว
โจทย์สไตล์ได้
ไป อ่ะเดอร์ตี้ปิกาโล ได้ไหมวะไม่ได้
เรานั่งตรงนี้เราจะเป็นกรรมกรให้
ไม่
ไอเชียใช้ปิกาโลก็ไม่ได้นี่หว่า
กรรมการไงแก้ให้ก่อน
อยาก
ไม่แก้ไม่อยากแก้
ป่า ZR มากอะแต่แม่งไม่มีหน้าเหมือนเนี่ยประเด็น
ไม่ได้ว่ะพี่แพ้อยู่ดี
เออเล่นมาเผื่อพี่กาดไม่ได้
มือไม่พอ
เผื่อพี่กาดไม่ได้
พูดเหมือนให้ความหวังแล้วสุดท้ายก็คว้างกาดอยู่ดีนึกว่าไม่รู้เหรอ
ก็ใช่ไง ก็ไม่ก็เอามาก่อน เราอย่าทิ้งความหวัง เราต้องชนะ
จงเชื่อมั่น
เคยดูผู้นำเราไหม
ไม่ดูหรอกขยะ
เราต้องชนะไงเราต้องชนะ
เราต้องชนะ
ไม่ดูขยะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย แรงนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
พี่แรงนะ
ผู้นำเขาหมายถึงเขาหมายถึงเจ้าของร้าน
ชนเลยทำอะไรไม่ได้แล้ว
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เออ
ตกใจตกใจ ตกใจมาก
เจ้าของร้าน
จัวหนึ่ง
ฮิว
แพ้
มันต้องเสียมือเหรอพี่ตัวนั้น
ต้องใช้มือใบหนึ่ง
แฟน
อ๋อแต่มันเสร็จได้เยอะ
ไป
แต่มือกูไม่มีแล้วไงประเด็น จั่วไม่เทพพอ แม่งมาช้าไปจะรีบดี
ZR มันจะเก่งเลยกว่าตัวนี้วะ
ต้องฝึกฝนวิชาไซคอเรีย
โอ้ยตีมาธรรมดาก็ตายแล้วเอาอะไรตั้งหนา
จงมากเลยขอเลย ไปเลยวัดเลย
บ้านหนึ่ง
เฮ้ยนึกว่าลืม
ไม่ลืมตัวนี้
อุ้ยคิดถึงจังเลยอ่ะผมยังจำจีตอนที่ไม่มีจีการ์ดได้เลยตัวนี้
โคตร
ตีบ้านหนึ่ง
โกง
โคตรโกงใช่
จัวหนึ่ง
มันโกงตรงที่มันไม่มันซิกไร้ผล
แพ้แล้ว มือมีแค่นี้เอาเฮียอะไรไปกาด
มัน
โอเคครับ อีต่อซ้อมมันไม่ใช่แบบนี้นะ
เออ
ต่อซ้อมแม่งเล่นได้ดีอยู่นะ
เออตอนซ้อม
แต่แบบหน้าตาพอยนี่เจอคาเงโร่ด้วยแหละ
ตอนซ้อมนี้ฮิวขึ้นรัวๆเลยนะ
โดน เอา กิฟฟินยิงแล้วเล่นยากไปเลย
ครั้งเดียวเอง
เดียวเลยสองที
มันลดอะไร
ครั้งเดียว
สองสามที
มันลดไอ้นี่เว้ยมันสูตรเย็นเฉยๆมันทำให้ตัวเองเย็นได้เว้ย
โกดีกว่าโก
มันจะสู้ซ่าบานาก้าบานากี้
พอละ เดี๋ยวจบเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ
สู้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 
บานากี้บานาก้า
สวัสดีครับ
สีนู่นสู้